ใฝ่ฝันมาทั้งชีวิตเลยนะครับ อยากจะไปจอดรถในห้างตรงจุดที่เป็นซุปเปอร์คาร์สักครั้งในชีวิตโอ้ยนี่ดูพื้นของลานจอดครับ มันก็จะแบบพรีเมียมมาก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยได้แล้วเว้ย สวัสดีครับ พบกับกตัญญู Channel ครับ วันนี้ผมมีรถที่อยากจะเอามาลองให้ชมอีกคันหนึ่งแล้วครับ และวันนี้ก็คือเจ้า จี ที อาร์ ครับ ไปกันเลยครับ สุดเท่ เอาเอาเป็น feeling ข้างในก่อนก็แล้วกัน คือการออกแบบต่างๆ นี่มันทำให้เรารู้สึกถึงความแบบ เก้าสิบ เก้าสิบ เหมือนกันนะ คือตัวจอตัว mechanic ตัวเข็มอะไรเงี้ยมันก็เป็นเข็มแบบปกติมันไม่ได้เป็นหน้าจอแบบดิจิตอลอะไร หรือว่าแม้กระทั่งตัวแบบว่าเกียร์อะไรต่างๆเนี้ยมันก็ให้ความรู้สึกแบบวินเทจวินเทจอะไรเงี้ยไม่รู้จะใช้คำว่าอะไรอะ feel ญี่ปุ่นแล้วก็เท่ๆอะไรเงี้ยเออคันนี้เท่าไหร่นะประมาณสิบเอ็ดล้านใช่ไหมโอ้โห รีบกลับบ้านดีกว่าวะ feeling เนี่ยมันมาเต็มเลยนะ นี่คือขนาดขี่แบบว่าไม่ไม่ได้ออกไปไหนไกลๆอ่ะก็เหยียบแล้วมันวู้รู้เลยว่ามันวู้อะไรเงี้ยการเร่งอะไรมันเหมือนแบบต้องถมลงไปหน่อยแต่ว่าด้วยความที่รถมันแรงอะเนาะก็เลยแบบไม่ค่อยกล้า <laughs> แอบ
ตอนนี้รู้สึกเหมือนพอลวอลเกอร์พี่
กูกูขอเป็นไอ้โดมินิกโทเรโต้ได้ไหมอย่างเท่ช่วงลงช่วงล่างนี่ก็คือมันเป็นรถที่แน่นอะพวงมาลัยนี่คือแบบตึบอะหรือมันตั้งค่าได้วะ เอาเหี้ยมันเหมือนรถยุโรปเหรอ
สุด
แค่เริ่มก็สวยงามแล้ววันนี้ รู้เลยว่าทำมาให้แบบเหยียบเร็วอ่ะมันหนักแน่นมากอ่ะรู้เลยว่าถ้าเกิดว่าในย่านความเร็วสูงๆเนี่ยมันน่าจะเป็นพวงมาลัยที่แบบขับมันอืมสายตาของคนมองนี่มันชัดเจนมากเลยนะแบบโหนี่นะคนข้างทางมองเลยเมื่อกี้ ก็ไม่ได้รู้จักเรานะแต่เขาชอบว่ารถมันเท่เออนี่มันเป็นความรู้สึกแรกเหมือนกันนะเนี่ยผมไม่เคยขับรถแบบ feel แบบซุปเปอร์คาร์แบบนี้มาก่อนเดี๋ยววันนี้ด้วยความเป็นซุปเปอร์คาร์เลยภารกิจของเราใฝ่ฝันมาทั้งชีวิตเลยนะครับอยากจะไปจอดรถในห้างตรงจุดที่เป็นซุปเปอร์คาร์สักครั้งในชีวิตอยากรู้ว่าจะเป็นยังไงอยากรู้ว่าจะมีคนมาโบกรถให้ไหมอยากรู้ว่าพอจอดแล้วมันจะฟินแค่ไหนเดี๋ยววันนี้รู้กันครับ เอาละครับตอนนี้ระหว่างที่รถเริ่มติดแล้วเรามาคุยเรื่อง จี ที อาร์ นิดนึงก่อนผมอะไม่ใช่แบบว่าสายความรู้เรื่องรถขนาดนั้นดีไซน์ของรถเวลาที่มันเป็นรถแบบซุปเปอร์คาร์ซิ่งๆอะไรอย่างเงี้ยถ้ามันเป็นฝั่งอเมริกายุโรปมันก็จะมีม้ามีอะไรอย่างเงี้ยแต่อันนี้เนี่ยเขาบอกว่ามันเป็นก็อดซิลล่าครับ มันเหมือนยังไงก็ไม่รู้เดี๋ยวไปดูหน้าตาข้างหน้าแล้วกันเนาะ มันมันเป็นยังไงทำไมมันถึงเป็นก็อดซิลล่าวะฟิต
จริงๆญี่ปุ่นมันตั้งเพราะว่ามันไปแข่งกับตัวอื่นแล้วตัวอื่นมันชิบหายหมดญี่ปุ่นก็เลยตั้ง่
นี
ตั้งชื่อแบบว่าเป็นภาษาญี่ปุ่นอะไรไม่รู้สักอย่างเป็นปีศาจปีศาจคือเขาเล่นไม่ถนัดเขาก็เลยรู้จักญี่ปุ่นในนามก็อดซิลล่า
อ่า ก็อดซิลล่าโอ้โหสุดเท่ใช่ ก็ซิล่าคันนี้เนี่ยจริงๆแล้วมันถ้ามันจะโด่งดังจริงเลยคนก็จะรู้จักเอ่อ The Fast and the Furious เพราะว่า Paul Walker ขับใช่ไหมกับ จี ที อาร์ แต่ว่าอาจจะอาจจะไม่ใช่รุ่นนี้โดยตรงเนาะอาจจะเป็นรุ่นใกล้เคียงกัน รถคันนี้เนี่ยเป็นรถที่เขาเรียกกันว่า global spec หรือพูดง่ายๆว่ามันถูกปรับจูนมาเพื่อให้ไปขายในเอ่อเหมาะสมกับประเทศต่างๆ อย่างถ้าเขาปรับจูนมาที่เมืองไทยเงี้ยเอ่อพวกค่าน้ำมันเครื่องยนต์หรืออะไรต่างๆ นี่มันทนกับความร้อนหรือสภาพของในประเทศไทยเนี่ยมันก็จะดีกว่า ดีกว่าสเปคที่สมมุติว่าถ้าเป็นรถอาจจะไม่ใช่โดยตรงมาเนี้ยอาจจะเป็นสเปค ยู เค ก็จะเหมาะกับที่ขับที่อังกฤษอะไรเงี้ยแต่ว่ารถจากที่ Nissan krungthai ที่ที่ให้เรายืมมาเนี้ยเขาบอกว่าเขาสั่งตรงจากนิสสันเนาะแล้วก็ได้มาเป็นสเปคที่เหมาะกับประเทศไทยอะไรอย่างนี้เป็น global spec ซึ่งก็เป็นจุดที่ที่ดีเนาะอันนี้ก็แนะนำก็ต้องขอบคุณที่ให้เรายืมรถด้วย แล้วก็สิ่งที่ข้อมูลที่ผมชอบมากเลยเขาเล่าให้ฟังเนี่ยเดี๋ยวจะไปเปิดเครื่องยนต์ให้ดูกันเขาบอกว่ารถ จี ที อาร์ เนี่ยจะมีคนที่ประกอบเป็นเหมือนแบบใช้ใช้แรงงานคนในการประกอบอะไรเงี้ยตอนถามก็แบบนี่นี่แล้วเขาไม่เขาเขาไม่ใช่เครื่องจักรกันหรอคือมันก็คงผสมผสานกันแต่ว่าหลักๆเนี่ยจะมีคนอยู่หกคนแล้วเขาก็จะใช้แบบความ craft อะไรเงี้ยในการจัดประกอบขึ้นมาเป็นเครื่องยนต์ของ จี ที อาร์ เวลาที่เราไปเปิดฝาหน้ากระโปรงแล้วเนี่ยชื่อของคนที่ประกอบคันนี้เนี่ยก็จะถูกสลักไว้อยู่ที่เครื่องยนต์นี่ตรงนี้นี่จริงๆเขาบอกว่ามันเป็นรถเนี่ยครบรอบห้าสิบปีครับก็เขาก็จะมีป้ายนี่ anniversary ตรงนี้ เจ้ารถยนต์ จี ที อาร์ คันนี้เนี่ยมีทั้งประวัติศาสตร์มีเสน่ห์อ่ะเรียกว่าเป็นเสน่ห์แบบเฉพาะทางสำหรับคนที่อยากได้ความเฉพาะทางแบบนี้ความเท่แบบนี้ไม่เหมือนใครซึ่งไม่เหมือนใครนะอยู่ในถนนนี่ก็แบบแตกต่างมากต้องบอกเลยว่าขับไปที่ไหนเนี่ยแล้วมีคนยืนนี่เขาหันมามองนะถ้าเป็นผู้ชายชอบรถที่ต้องกรี๊ดเห็นแล้วแบบ มันเท่แบบขนาดไอ้ฟิตนั่งแท็กซี่มาบ้านพี่แท็กซี่ยังบอกอุ้ยคันนี้สวยนะ เออ อ่ะเมื่อกี้ก็ขับขับอยู่แล้วก็คิดว่าโห จี อาร์ แม่งได้ feel น้ำมันว่ะกลิ่นเครื่องยนต์ว่ะไม่ใช่ <laughs> ไม่ได้กดหมุนเวียนโอ้เหม็นน้ำมันอยู่ตั้งนาน เหม็นกงเหม็นควันอยู่ตั้งนานโอ้ไม่รู้เรื่องรู้ราวเลยเลย
คือนักแข่งไงต้องแบบ
feel นักแข่งเหรอ
ได้กลิ่นได้
ได้กลิ่นน้ำมัน เป็นควัน ตอนนี้ครับทุกคนเรากำลังจะถึงทางเข้าแล้วพอเลี้ยวเข้าไปเนี่ยแยกซ้ายเนี่ยคือขึ้นตึกไปจอดแบบรถทั่วไปส่วนเลี้ยวขวาเนี่ยคือรถซุปเปอร์คาร์วันนี้จะเป็นครั้งแรกครับที่ผมเข้าพารากอนในลานจอดแล้วผมจะเลี้ยวขวาครับนี่จะ
ยามโบกไปไปไป
<laughs>
ไม่ได้ครับผม
เอาจริงเขาโบกไปไหนโบกไปไหน
ไม่รู้
ปั๊บนี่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 ดูข้างหน้าดูข้างหน้าเราก็จะเข้าไปเลยปั๊บเห็นรถซุปเปอร์คาร์จอดอยู่เยอะแยะไหมปั๊บ ปึ๊บ เราก็จะเลี้ยวมานี่ โอ้ยนี่ดูพื้นของลานจอดครับมันก็จะแบบพรีเมียมมาก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยได้แล้วเว้ยมีคนเปิดให้ปะ
ไม่เขาหวัดดีเลยอะ
เอ้ยนี่ไปทางนู้นด้วยเขาไหว้ด้วยวะ โอ้โห คุณดูซะก่อน คุณดูซะก่อนว่าข้างๆเราเป็นอะไรมาเซราติ โอ้โห ข้างหน้าเราเป็น Aston Martin ครับ ครับผม ขอบคุณครับ โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวดูบรรยากาศรอบๆจากในรถก่อน นี่เรารีวิวกันสั้นๆปั๊บ
มีอะไรบ้าง
นี่คุณลองดูพื้นของการจอดรถนี่ก็จะแตกต่างจากคนทั่วไป แล้วก็จะมีการแบบว่าเว้นระยะแบบ social distancing social distancing เอาความรู้สึกเป็นไงไหนเดี๋ยวถามพิษก่อนมาจอดโชว์ซุปเปอร์คาร์เป็นไง
หายใจไม่ออก
หายใจไม่ออกเหรอ
หายใจไม่ออก
ทำไมอ่ะอ๋อปิดแอร์ <laughs> ปิดรถ ก็รู้สึกแบบว่าเหมือนที่จอดรถทั่วไปแหละ <laughs> แต่ว่ามันก็รู้สึกดีเหมือนกันนะเออแต่
คือได้รับการดูแลที่ดีแหละตอนแบบว่า พี่ยามมาคอยแบบดูแลให้
ใช่แต่ละหลังจากนั้นก็คือเหมือนเหมือนจะไม่มีอะไรมากมายหรอก <laughs> มีโคมไฟถ้าเราสังเกตมีโคมไฟใช่ไหมแล้วก็มีพื้นนี่เออ
เฮ้ยอีซูซูพี่
ไม่อิสุเขาไม่ได้จอดเขาเลยไปไงเขาหลงมา <laughs> เขาหลงมา เอออ่ะแล้วเท่ๆอย่างเราเดี๋ยวเข้าไปกินไก่ทอดพารากอน <laughs> สิครับ ไป โอ้ เชี่ยหลังติดเบาะเหมือนกันนะ หลังติดเบาะเหมือนกันนะคือแบบมันเป็นความรู้สึกแบบว่าเครื่องยนต์แบบเต็มๆแล้วก็เสียงหรือ feeling เนี่ย แม่งมัน เข้าใจเลยว่าแบบรถแบบนี้มันแบบความมันมันคือการแบบขับแรงๆเสียงเครื่องยนต์ที่มันบดกันอยู่แบบข้างล่างอ่ะมันรู้สึกได้เลยว่ามันเหมือนแบบมันมีอะไรอยู่แบบอืดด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 ืดอยู่แล้วเสียงมันขึ้นมา โอ้โห feeling แม่งแบบใช่มากมันมาก ปรากฏน้ำมันหมด เมื่อกี้เหยียบไปเต็ม speed เอ่อที่เขา ล็อกไว้ให้เราแล้วที่ร้อยแปดสิบ มึงเท่ขนาดแบบว่าเมื่อกี้แบบขึ้นทางด่วนลงทางด่วนเสร็จเขาแบบ ตำรวจยกนิ้วให้เลยทีเดียว สุดยอดตอนแรกนึกว่าจะโบก <laughs> เรียบร้อยครับทุกคนครับหลังจากที่ไปลองขับมาแล้วก็แหม่เป็นรถที่ขับมันแล้วก็เท่มากๆเพราะว่าขับไปตรงไหนก็มีคนคอยเหล่ดูแหมรู้สึกฟินถึงไม่ใช่ถึงแม้จะไม่ใช่รถเราก็ตามครับวันนี้พอแค่นี้แล้วครับไปแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่คราวหน้ากับกตัญญู Channel จะมีอะไรมาทดลองสนุกๆให้คุณได้ดูอีกแล้วเจอกันครับไปครับสวัสดีครับ